Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้ออมเล็ตจะไปที่ Tooth Fairy ไปทำรีเทนเนอร์แต่รีเทนเนอร์ออมเล็ตหักตอนนั้นพ่อเอ็มก็เลยต้องจ่ายให้ แล้วออมเล็ตทำลายมาใหม่ ทั้งฟันบนฟันล่างแล้วเนี่ยฟันออมเล็ตมันเริ่มแบบไม่ได้ใส่มาสองวันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยละ
เริ่มเหยินแล้วมั้ง
ใช่เจียเหมือนฟันกระต่าย แล้วพวกเราอ่ะจะไป ทำฟันอะไรนะแม่อุ๊
ก็ทำฟันไง ก็คือจะไปแกะเหล็กออกไงออมเล็ต
แต่แกะเหล็กออกแล้วมันแบบ
แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์ข้างล่างก็คือ
แม่อูจำได้ไหมตอนที่ออมเล็ตแกะเหล็กออกตอนเข้าบนอ่ะแล้วมันแบบเรียบเลยออมเล็ตแบบโอ้สบายจัง
สวยไหมสวยไหมคิดว่าฟันตัวเองสวยไหม
แต่ออมเล็ต มันแบบเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มเหยินละเนี่ย เหยิน
พอไม่ได้ใส่มากี่อาทิตย์ละอันนี้อาทิตย์
ประมาณประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เนาะ แล้วก็ ที่ Tooth Fairy เขาให้ออมเล็ตฟรีด้วยนะคะทั้งบน
ฟรีข้างล่างกับข้างบนข้างบนทำหักไปแล้ว
ข้างบนแต่ แล้วพ่อเอ็ม
ก็ต้องจ่าย
ก็ต้องจ่ายให้ใหม่ใช่ไหมตอนนี้พ่อเอ็มอยู่ที่ไหนคะ
พ่อเอ็มอยู่ที่เชียงรายนะคะพ่อเอ็มยังไม่กลับมาเลย
กำลังจะกลับ กำลังจะกลับวันนี้ออมเล็ตรู้ไหมวันนี้พ่อเอ็มกลับบ้านแล้วนะ วันนี้กลับบ้านแล้วแล้วพ่อเอ็มก็จะเป็นคนจ่ายตังค์ให้ออมเล็ตชิ้นข้างบนนะคะจ่ายให้ออมเล็ตด้วยซึ่งเดี๋ยวจะให้พ่อเอ็มสแกนให้แม่อุ้มไม่จ่าย
ใช่ค่ะใช่
<laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอออมเล็ตที่ Tooth Fairy เลยแล้วกันนะคะแล้วก็มาดูลายที่ออมเล็ตเลือกกันนะคะเพราะว่าข้างบนกับข้างล่างไม่
ที่แล้วค่ะ มันไม่เหมือนก
ไม่เหมือนักันนะคะเขียนชื่อไหมคะรอบนี้ออมเล็ต
น ไม่เขียนค่ะ
เฮ้ยรอบนี้เขียนชื่อเขียนชื่อแต่สีคนละสีกันใช่ไหมคะ
เอาเขียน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  ใช่สีคนละสี
แล้วน้องเฌอเบ็ทตอนนี้อยู่ไหนคะออมเล็ต
แต่เลยใช่ไหมหันมาได้สิ
หลับหรือเปล่า
นี่สิคะ
<laughs> ไม่หลับเหรอวันนี้
ไม่หลับหรอ
ไม่หลับเก่งมากลูกไม่ต้องนอนแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Tooth Fairy กันเลยแล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะเดี๋ยวให้แม่อูถ่ายให้เนาะออมเล็ตเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนออมเล็ตก็ นอนเฉยๆนอนเฉยๆนะคะ
ทำไปเลยทำทำเลย
โอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปถึงที่ Tooth Fairy นะคะ
อะ สีอะไรของลูกอะ
ถูกไหม
ถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ล่างเขียว ผิดเหรอลูก
ผิดค่ะ
ผิดเอาเดี๋ยวนะ ขอพี่ไม้เอาใบส่งแลบมาดู
ถูกหรือ
ไม่ใช่ของลูกวะ
หน่อย
เปล่า
มันเล็กมากเลย
ฮะ <laughs> อันนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
อันนี้ถูก อันล่าง อันล่างผิดเหรอลูก เอาใบส่งแลบมา
ถูกไม่ใช่หรอออมเล็ต
ไม่ลูกไม่ได้เลือกลายลูกเลือกลายหมา
นี่ไง <laughs> เห็นไหม
ก็นี่ไงหมา ก็บอกแล้วมันเป็นสีนี้
หนูเลือกลายอันนี้นะ
<laughs> แล้วเอาแบบมาให้ดูหน่อย เอาเอาเอาในตารางให้ดูหน่อยค่ะ
แม่ชิ้นบนของออมเล็ตนะคะ นี่ถูกใจไหม มีชื่อออมเล็ตด้วยนะ
เล็ก
อืม
เล็ก
ต้องลองใส่ก่อน
อ่ะมา
ไป
ปรับเตียงนอนหน่อย ของน้องจริงๆวันนี้จะมีเคลือบฟลูออไรด์ด้วยหรือจะ
ได้ค่ะ
เลือกเพราะเคลือบพร้อมกันกับเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทเขากำหนดเดียวกันไหม
เชอร์เบตเพิ่ง เฌอเบ็ทเขาเพิ่งเคลือบที่โรงเรียนไปค่ะ
อ๋อ โอเค
งั้นของออมเล็ตก็ทำไปก่อนแล้วกันเนาะ
ได้แต่ออมเล็ตไม่มีเนาะ ใช่ ขยับกระดึบกระดึบมาเลยลูก
อันนี้ออมเล็ตถอดเหล็กแล้วนะคะข้างล่าง
หมอใช้อัน หมอใช้ครีมอันนี้ถอดนะคะ ออกยากหรือฟันหลุดแทน
นี่ออกมาแล้วนะคะ
ฟันหลุดหรือเหล็กหลุด
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวขัดหน่อยนะคะ
ไหนขอดูฟันหน่อยออมเล็ตหยีฟันให้แม่
มันไม่ได้กระจกเลย
แม่ ขอดูหน่อยหยีฟันให้ อืมฟันตรงแล้ว นอนก่อนลูกนอนก่อนนอนใจเย็นลูก
ขอโทรศัพท์
เอากระจกให้น้องหน่อยค่ะมีไหมคะ
นอนนอนนอนลงลูกนอนลง
ต้องเช็คความสวย
ต้องเช็คความสวยตลอดเวลา
<laughs> อ่าอ่าหน่อย เอามาล่าง
ไม่เดาออกออมเล็ตนะออมเล็ตเดาออก
หมอแก้ให้หน่อยหมอแก้อันล่างให้หน่อย
ไม่เดาออกน้องออมเล็ตฟันเหยินนะลูก เข้าใจไหม
น่าติดหลังล่างสิคะ
ผลเลยออมเล็ต
นิดนึงเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง
ออมเล็ตได้รีเทนเนอร์ใหม่อีกหนึ่งอันนะคะคุณหมอ แถมให้อีกหนึ่งชิ้น
<laughs> เหตุบังเอิญใช่ไหมคะได้แถมอีกหนึ่งชิ้นเลย
ออมเล็ตเลยได้รีเทนเนอร์สองชิ้นเลยฟันล่าง ออมเล็ตเอากระจกออกหน่อยค่ะลูก
ปากกว้างนะคะ
แล้วคุณหมอจะพิมพ์ฟัน
เดี๋ยวแกะออกก่อน
ออกมาแล้วนะคะออมเล็ตเอามือออกหน่อยค่ะลูกออมเล็ตคะ
เรียบร้อย
เอากระจกออกหน่อยลูก
บ้วนน้ำเลยค่ะ
ไป
บ้วนน้ำให้สะอาดเลยนะคะ วางให้ตรงก่อนนะคะอย่าอย่ารีบนะวางให้ตรงก่อนเดี๋ยวไม่งั้นถ้ามันไม่ตรงช่องแล้วเดี๋ยวงัดไม่ได้ เอากระจกใหญ่ถือให้น้องหน่อยค่ะอ่ะน้องถือถือกระจก นะ อ่ะนี่กระจกใหญ่นะคะออมเล็ตวางให้ตรงแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆ
ค่อยดัน
ค่อยๆกดฟันหน้าเข้าไปแบบนี้นะคะพอกดฟันหน้าแล้วก็ค่อยกดฟันหลัง
<laughs>
นะยกมาให้
มีคนรอของ
เอออ่ะอันไหนคะโอ้โหพี่เอาลาบูบูเลย
เฮ้ยอันนี้จำได้ไหม
เราคนละแบบจะได้ไปแชร์กัน
ใจเย็นลูกใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะลูก
มีแค่แผ่นเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ
อย่าโดนคุณหมอ
เอาไหมคะ
เบาๆลูกใจเย็นๆรีบทำฟันแล้วก็รีบเอาของเล่นแล้วก็มาเล่นของเล่นนะคะทุกคนดู ของสมนาคุณนะคะของเฌอเบ็ทได้อะไรคะลูก เฌอเบ็ทได้อะไร ไปกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับพ่อเอ็มกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุ๊ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club นะคะใครสนใจมาทำฟันก็ทำได้ที่
Tooth Fairy
อ่าอยู่ถนนเอกชัยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ออมเล็ตเคลือบฟลูออไรด์อยู่นะคะขอดูฟันหน่อยฟันสวยไหม เฮ้ยเดี๋ยวออมเล็ตทำดีๆทำไมฟันมันค่อมงั้นนะ
ไม่รู้
ไหนดูดิ ฟันสวยแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
เพราะว่า